ค่ะพี่น้องคะ ยายรินสิมาเตรียมเคียงอันผัดใส่ปอเปี๊ยะเนาะค่ะเนาะค่ะ ใส่ปอเปี๊ยะต่างแดนเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะแม่บ้านต่างแดนส่วนใหญ่แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นเบิดซุผู้ซุคนเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ละคนก็ มักแบบใดเพิ่นก็เฮ็ดไปบ่ค่อยมีสูตรตายโตดอกค่ะมักแบบใดแซ่บแบบใดก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะแต่ก็คล้ายเคียงกันค่ะพี่น้องค่ะของยายรินบ่มีอิหยังหลายค่ะพี่น้องก็มีกะหล่ำมีแครอทมีถั่วงอกมีวุ้นเส้นแล้วก็เห็ดหอมค่ะ เดี๋ยวยายรินก็ สิเอากะหล่ำกับถั่วงอกกับแครอทนี่ ไปคั่น ไปบ่แม่นคั้นดอกค่ะไปหมักเกลือซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อให้เขามีความอ่อนโต แล้วก็ ขจัดกลิ่น ของกะหล่ำแล้วก็แครอทแล้วก็ถั่วงอกออกแล้วค่อยสิเอามาผัดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะขั้นตอนหมักผักก็บ่ยากค่ะพี่น้องค่ะยายรินก็สิใส่เกลือ หมักโรยๆไว้จั่งซี้ล่ะค่ะประมาณ10นาทีซาวๆให้เขาเข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาอ่อนโตแล้วก็ค่อยมาล้าง น้ำเกลือน้ำผักออกเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะยายรินก็สิผัดหมู กึ่งสุกเนาะค่ะเนาะ 70% ค่ะ ยายรินสิบ่ผัดให้สุกทั้งหมดนะคะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะยายรินก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวทั่วไปแล้วก็ ซอส เจเนาะค่ะเนาะซอสฝาเหลือง ผัดใส่ปอเปี๊ยะบ่ต้องเฮ็ดเข้มข้นปานใดก็ได้ดอกค่ะพี่น้องสำหรับยายรินเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีน้ำมันหอยค่ะ เพราะว่า เวลาเรามาผัดรวมใส่ผักแล้ว อันนี้ผงปรุงรสนะคะ เวลาเราเอามา ผัดใส่ผักแล้วเขาก็สิมีรสชาติกลมกล่อมเนาะค่ะเนาะ เหตุผลที่ยายรินเป็นหยังจั่งค่อยหมักผักกับเกลือแล้วก็คั้นน้ำผักทิ้งก็เพราะว่า เวลาเอามาผัดยายรินบ่มักน้ำผักที่เขาออกหลายๆนะพี่น้อง ค่ะ ยายรินก็สิใส่น้ำมันงาหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะเพื่อความหอมเนาะค่ะเนาะน้ำมันงานี่สิเฮ็ดให้ ใส่ขนมใส่ปอเปี๊ยะหอมค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินก็สิผัดให้ผักสุก ประมาณ 80% นะคะแล้วก็สิทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ค่อยสิมาห่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่มีอิหยังมากมายหรอกค่ะ แม่บ้านต่างแดนหลายๆคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่ค่อยแตกต่างกันปานใด ความแซ่บก็อยู่กับ ผัดไส้แหน่ แล้วก็น้ำจิ้มปอเปี๊ยะเนาะค่ะเนาะสำหรับฝรั่งเพิ่นกินบ่ยากดอกค่ะพี่น้อง สำหรับฝรั่งเองเพิ่นกินบ่ยากค่ะ ค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิมาทำการห่อ หลังจากที่ไส้เขาเย็นแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวๆยายรินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะเป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ะมื้อนี้ยายรินสิมาเฮ็ดอีหยังวะติบ่เว้าหลายยายห่างฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหนี <laughs> ยายรินสิมาห่อปอเปี๊ยะค่ะพี่น้องค่ะห่อ springrolls เนาะค่ะเนาะ นี่คือแผ่น springrolls แบบใหญ่ในห่อนี่สิมี30อันเนาะค่ะเนาะ ยายรินสิมาห่อ springrolls ทอดเหลืองๆไปให้เพื่อนบ้าน ไปขอบคุณเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นซอยเอา ขยะเอาอีหยังที่อยู่ในสวนหลังบ้านน่ะไปทิ้งให้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ เราก็ซอยตัดไม้ตัดหยังอยู่หลังบ้านเคลียร์ของหลังบ้านไปทิ้งที่หม้องทิ้งขยะให้ยายรินบ่มีแนวขอบคุณเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดปอเปี๊ยะแล้วก็ผัด หมี่เหลืองไปให้เพิ่นเป็นอาหารกลางวันของมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ยายรินก็เฮ็ดไว้จนว่าเย็นแล้วล่ะค่ะยายรินยังค่อยสิมาเฮ็ด ก็สิมาห่อ ยายรินบ่ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่ายายรินก็ล้างมือแล้วล่ะ ยายรินใส่ถุงมือยายรินเฮ็ดอีหยังบ่ค่อยถนัดปานใด บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ยายรินห่อบ่งามดอกพี่น้อง <laughs> เป็นคนเฮ็ดบ่ค่อยงามดอกค่ะ ก็ประมาณนี้ล่ะ คันเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายกับปะนิปะทีพิถีพิถันเฮ็ดให้หมู่ให้พวกกับพิถีพิถันคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังก็ต้องพิถีพิถันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกินเฮ็ดให้ก็ต้องเฮ็ดคือกัน ใส่ไส้หลายๆพี่น้อง เพราะว่ายายรินใส่แผ่นปอเปี๊ยะรุ่นใหญ่ ก็สิบ่หวงไส้แน่ ยายรินใส่ไข่ เหลืองปิดอันนี้ มันคือจั่งบ่งามคือของผู้อื่น <laughs> เอ้ยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งยามแล้วนะพี่น้องนะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปอเปี๊ยะ 30 ชิ้นนะคะ ได้ทั้งหมดอยู่ มีอยู่สองสามแผ่นที่บ่ค่อยงามปานใดค่ะพี่น้อง แต่ก็ห่อได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ห่อปอเปี๊ยะคราวนี้คุ้มค่าเติบอยู่ดอกค่ะ 30 แผ่นก็ได้เบิดทั้ง 30 แผ่นอยู่ค่ะ ยายรินก็สิมาเตรียมทอดเหลืองๆ ฮ้อนๆ เอาไว้ท่าให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลองน้ำมันพี่น้อง น้ำมันสิฮ้อนดีปานใด ยายรินบ่มีหม้อ บ่มีหม้อทอด ยายรินก็เลยต้องใช้กระทะแบบนี้ทอดค่ะ เบิ่งสิเข้าท่าบ่ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปอเปี๊ยะทอดร้อนๆ กับผัดเส้นชาเมนนะคะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคะ ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณมาดามนุชอินโนเวเนาะค่ะเนาะ ที่ลาวบอกเคล็ดลับดีๆ ให้ ยายรินก็หัวตาเฮ็ดอันปอเปี๊ยะได้สวยงามได้ขนาดนี้ก็ครั้งแรกละค่ะ ขอบบุญขอบคุณมาดามนุชอินโนเวหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่ให้เคล็ดลับดีๆ การทำปอเปี๊ยะ ห่อปอเปี๊ยะจั่งใดสิบ่ให้แตกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกครั้งที่ยายรินเฮ็ด โอ้ย พี่น้องเอ้ย แตกค่ะ แตกคากระทะมานึ่งทึ่งถืด หรือว่าใส่ช่องแข็ง แต่ว่ามื้อนี้ยายรินห่อ ยายรินทอดสดเลยค่ะ บ่ได้ใส่ช่องแข็ง เดี๋ยวยายรินสิเฮ็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ มาดามพี่นุชค่ะ แล้วยายรินสิแช่ช่องแข็งเบิ่ง แล้วเวลานั้นเอาออกมาทอดเขาสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวยายรินก็สิรายงานความเคลื่อนไหว ผลงานให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิเว้าหลายบาทเติบละพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ ยายรินได้ไวน์อย่างดีมาก ก็บ่รู้ว่าสิดีส่ำใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็คิดว่าดีที่สุดละค่ะ เป็นไวน์แดงค่ะ ยายรินซื้อมาขอบคุณพ่อเฒ่าของจอนนี่ พ่อตาลาวน่ะ ที่มาซอยเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่หลังบ้านให้เนาะค่ะเนาะ ยายรินก็เลยซื้อไวน์อย่างดีมาขอบคุณลาว นี่คือธรรมเนียมการขอบคุณของเมืองฝรั่งค่ะ ที่จริงเพิ่นก็บ่ได้ต้องการอิหยังจากเฮาดอก ไวน์ขวดนี้ถ้าตีเป็นเงินไทยเฮาก็อยู่เกือบ 500 บาทนั่นล่ะพี่น้อง ขวดหนึ่งน่ะค่ะ ยายรินบ่เสียดายเงินที่สิซื้อสิ่งดีๆ เท่าที่เจ้าของที่เฮ็ดได้ แล้วก็กับข้าว แซ่บๆเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นซึ่งเปรียบเทียบกับค่าจ้างที่เราจะต้องไปจ่ายคนอื่นมาทำงานตรงจุดนี้ให้เราอะมันหลายหลายพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ยายรินบ่มายดอกค่ะยายรินพอเฮ็ดให้ตอบบุญแทนคุณน้ำใจของหมู่พวกฝรั่งอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็เลยนำมาแบ่งปันให้อ้ายให้น้องเบิ่ง ส่วนน้ำจิ้มของ ปอเปี๊ยะยายรินก็ใส่ซื้อน้ำจิ้ม ไก่ง่ายๆให้เพิ่นค่ะพี่น้องฝรั่งเพิ่นกินบ่ยากดอกค่ะค่ะยายรินก็สิ ยกไปให้เพิ่นอยู่บ้าน เพราะว่านัดเพิ่นไว้แล้วอาหารการกินก็เสร็จพอดีเนาะค่ะเนาะสมกับเวลาที่นัดเพิ่นไว้แล้วยายรินก็สิเอาไปส่งเพิ่นซะก่อนค่ะคลิปนี้จบไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งมาให้กำลังใจ บ่ว่าสิอีหยังก็แล้วแต่ได้มาร่วมแบ่งปันได้มาแชร์ให้กันเบิ่งกันแยงเนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณอีกครั้งนะคะจังใดก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงดูแลสุขภาพนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะยายรินก็สิลาไปอีกแล้วคลิปนี้นะคะไปสิไปเว้าจ้อยๆอยู่แก่ใดบุมื้อนี้นะพุ่นละค่ำพุ่นละจังสิได้โค้งกลับบ้านค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันนะคะสวัสดีค่ะ บาย